มือชาแขนชาแบบไหนอันตรายมาเช็คกันครับก่อนที่เส้นประสาทของเรามันจะแย่ไปกว่านี้ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอาการที่มันมีอาการปวดร้าวลงไปที่แขนหรืออาการชาที่บริเวณมือเนี่ยมันเป็นแค่อาการเมื่อยธรรมดาหรือมันเป็นอาการที่มันบ่งบอกถึงเส้นประสาทของเราเนี่ยได้รับการบาดเจ็บแล้วก็อันตรายวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเช็คกันแบบง่ายๆครับว่าเราเนี่ยควรจะรอดูอาการไปก่อนหรือว่าควรจะต้องรีบไปปรึกษาแพทย์หรือรีบไปตรวจให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มจากอาการชาที่มักเจอได้บ่อยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นอันตรายกันนะครับลักษณะที่มักจะไม่ค่อยมีอาการรุนแรงก็คืออาการชาที่มักจะเป็นอาการชาแบบเป็นๆหายๆเวลาพักมันก็จะหายไปพอเวลาทำงานมันก็จะกลับมาครับอาการชาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งทำงานเป็นเวลานานหรือตอนที่เรานั่งเล่นมือถืออยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานครับโดยเมื่อเรารู้ตัวเราเริ่มมีอาการชาเรามีการปรับเปลี่ยนท่าทางอาการชานี้ก็จะดีขึ้นครับซึ่งอาการชาที่ว่าเนี่ยมันจะไม่มีอาการปวดร้าวลงไปที่แขนนะครับแล้วก็จะไม่มีอาการอ่อนแรงของมือด้วยครับอาการกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ปัญหามาจากตัวกล้ามเนื้อมีปัญหาครับอาจจะมีกล้ามเนื้อตึงตัวกล้ามเนื้อเกร็งครับพอเราพักการใช้งานอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นครับซึ่งในการศึกษาในอดีตนะครับอาการชาที่เกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับพบว่ามีมากกว่าอาการชาที่เกิดจากการกดทับหรือกดเบียดของเส้นประสาทมากครับซึ่งมันจะเป็นอาการแรกๆนะครับของการที่เราจะเทิร์นไปเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทหรือว่าเส้นประสาทได้รับการบาดเจ็บครับ ทีนี้ต่อมาคือกลุ่มที่อยากจะให้ฟังดีๆเลยนะครับกลุ่มนี้นี่ค่อนข้างจะสำคัญครับกลุ่มนี้อาการมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเริ่มมีอาการชามากกว่าสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์ครับอาการชานี้จะเกิดร่วมกับการอ่อนแรงของมือหยิบจับอะไรก็จะมีตกหล่นบ้างเพราะว่ามือเราเนี่ยมันไม่สามารถจะกำหรือว่าจะใช้งานได้อย่างถนัดถนีเท่าที่ควรครับนอกจากนี้นะครับอาการชาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นตอนกลางคืนครับพอนอนตอนกลางคืนเราต้องสะดุ้งตื่นมาเพราะมันมีอาการชาแบบนี้เกิดขึ้นครับและอาการชาที่ว่าเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์อย่างนี้ครับมันจะมีอาการชาเริ่มตั้งแต่ต้นคอมาที่ไหล่มาที่แขนแล้วมาที่มือครับโดยมันจะเป็นเส้นเดียวกันมาตลอดเลยนะฮะซึ่งถ้าเผื่อเราขยับที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีอาการชาร้าวลงมาที่บริเวณมืออย่างชัดเจนครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการชาแล้วมีโรคประจำตัวบางชนิดครับยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานครับนี่คือสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องระวังมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับคนที่มีอาการชาล้าวจากคอมาที่แขนนะครับเราจะสงสัยว่ามันมีการกดเบียดของเส้นประสาทที่บริเวณต้นคอครับแล้วมีอาการปวดแปลบลงมาหรือจะมีอาการชาล้าวลงมาที่แขนแบบนี้ครับซึ่งอาการแบบนี้ไม่ค่อยพบบ่อยนะครับโดยคนที่มีอาการแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่หายเองครับต้องได้รับการรักษามากขึ้นครับต่อมาครับในคนที่มีอาการชาโดยเฉพาะที่บริเวณฝ่ามือแล้วชาตอนกลางคืนครับอย่างเช่นเวลาที่เรานอนอยู่แล้วมีอาการชาที่มือมากขึ้นจนเราต้องลุกขึ้นมาสะบัดสะบัดมือแบบนี้นะครับปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณข้อมือมีผังผืดที่บริเวณข้อมือกดรัดเส้นประสาทได้ครับซึ่งลักษณะนี้นะครับมักเกิดกับคนที่มีพฤติกรรมการใช้งานหรือว่างานที่ใช้มือเยอะๆนะฮะหรือการที่เราใช้ข้อมือเนี่ยอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือแบบนี้ได้ครับทำให้เกิดผังผืดหนาตัวแล้วก็จะทำให้เกิดอาการชาได้ถ้าเป็นนานๆเข้าอาจจะมีการอ่อนแรงมากขึ้นได้ด้วยครับและต่อมาครับในกลุ่มคนที่มีอาการชาร่วมกับคนที่เป็นโรคเบาหวานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับอาการชาก็คืออาการชาจากการที่ปลายประสาทเสื่อมครับคนที่เป็นเบาหวานนะครับมันจะเริ่มมีการอุดตันของหลอดเลือดของปลายมือปลายเท้านะฮะซึ่งพอหลอดเลือดเริ่มอุดตันนะครับเลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทไม่ได้ก็จะเกิดภาวะที่เส้นประสาทตายมากขึ้นครับเราเรียกโรคนี้ว่า neuropathy ครับซึ่งเส้นประสาทก็จะค่อยๆตายไปอย่างช้าๆครับซึ่งพบได้บ่อยเลยนะครับในคนที่มีภาวะโรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ครับ ทีนี้เรามาเช็คกันครับว่าปัญหาของเราอาการชาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากโครงสร้างตัวไหนโครงสร้างที่ว่าก็เช่นคอบ่าหรือจะเป็นข้อมือเดี๋ยวเรามาเช็คกันครับวิธีการเช็คแบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับให้เรานั่งตัวตรงๆแบบนี้นะยืดอกขึ้นมานะครับหลังตรงๆนะครับแล้วลองเงยคอครับเงยคอขึ้นสุด ก้มคอลงสุดแบบนี้ นะครับ แล้วให้เราสังเกตครับว่าอาการชาที่เรามีอยู่เนี่ยมันมากขึ้นมันน้อยลงมันหายไปอย่างไรนะครับถ้าเวลาที่เราเงยคอแล้วมีอาการชามากยิ่งขึ้นหรือเวลาที่เราก้มคอแล้วเรามีอาการชามากยิ่งขึ้นแสดงว่าปัญหาของเราเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่บริเวณต้นคอครับซึ่งถ้าใครที่มีอาการแบบนี้อยู่อยากให้ confirm แบบนี้ครับเราทำไปต่อท่าที่สองเลยนะท่าที่สองครับให้เราเช็คนะสมมุติว่าเรามีอาการชามือขวาหรืออาการชามือซ้ายทำตามนี้นะสมมติถ้ามีอาการชามือขวาให้เราครับหันหน้าไปทางขวาประมาณสักสี่สิบห้าองศานะประมาณนี้แล้วก็เงยคอขึ้นในลักษณะนี้ครับถ้าเรามีอาการชาแปลบลงไปที่มือก็สงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่บริเวณต้นคอฝั่งขวาแล้วนะทีนี้ถ้าเผื่อทางซ้ายล่ะครับทำยังไงก็หันไปทางซ้ายครับแล้วเงยคอเช่นเดียวกันถ้าเผื่อมีอาการชาลงไปที่แขนแบบที่เหมือนข้างขวานะก็สงสัยได้ว่าที่บริเวณต้นคอข้างซ้ายเราน่าจะมีปัญหาครับ ทีนี้เรามาดูที่บริเวณข้อมือกันบ้างครับข้อมือเราทำยังไงข้อมือเราทำอย่างนี้ครับให้เรานะใช้มือสองข้างนะสำหรับคนที่มีอาการชาที่บริเวณมือนะครับให้เราใช้มือสองข้างเลย กระดกข้อมือลงในลักษณะนี้ครับแล้วเอาหลังมือนะชนกันชนกันเบาๆนะ <laughs> ชนแล้วก็ค่อยๆหักข้อมือให้มันตรงแบบนี้เลยแล้วค้างไว้ครับโดยที่แขนเรานะต้องไม่ตกแบบนี้หรือไม่สูงเกินไปหลังมือต้องชนกันพอดีแล้วก็อยู่ในท่านี้ระดับค้างแบบนี้นะครับค้างไว้ นับหนึ่งถึงหนึ่งนาทีก็คือหกสิบวินาทีนะถ้าเราเริ่มมีอาการชามือมากยิ่งขึ้นนะครับชามือมากยิ่งขึ้นให้สงสัยว่าปัญหามันอยู่ที่บริเวณข้อมือครับเช่นถ้ามีอาการชามือขวาก็แสดงว่าข้อมือฝั่งขวาเนี่ยน่าจะมีการกดทับของเส้นประสาทครับหรือว่าถ้าเรามีอาการชาฝั่งซ้ายก็จะมีปัญหาที่บริเวณข้อมือฝั่งซ้ายอาจจะมีการกดทับของเส้นประสาทได้ครับซึ่งเราสามารถรีเช็คได้ครับพอเรามีอาการชาใช่ไหมครับเราก็พักแล้วเราสะบัดสะบัดสะบัดข้อมือแบบนี้อาการชามันจะต้องดีขึ้นครับหรือเราลองยืดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามอาการชาจะค่อยๆเบาลงถ้าแบบนั้นก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่บริเวณข้อมือชัดเจนครับ ทีนี้ในคนที่มีอาการตึงคอบ่าไหล่แล้วมีอาการชาเราอยากรู้ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่กล้ามเนื้อหรือเปล่าวิธีการเช็คก็ไม่ยากเช่นเดียวกันครับให้เรานะพยายามปรับท่านั่งครับยืดตัวขึ้นครับพร้อมกับดึงสะบักไปทางด้านหลังไหล่ตรงๆนะครับให้รู้สึกผ่อนคลายแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรานั่งก้มไหล่ห่อคอยื่นแบบนี้อาการชาจะมากขึ้นครับแต่ถ้าเรานั่งหลังตรงนะหลังที่หลังตรงก่อนหลังคือช่วงเอวหลังล่างนะครับตรงขึ้นแล้วยืดอกเปิดหัวไหล่ดึงสะบักด้านหลังชนกันนะครับให้ไหล่เราเนี่ยมันผ่อนคลายไม่ต้องตกไปข้างด้านหน้าอาการชาเนี่ยถ้ามันเบาลงแสดงว่าปัญหามันอาจจะอยู่ที่ตัวกล้ามเนื้อที่บริเวณคอบ่าไหล่ของเราเนี่ยแหละครับ ทั้งหมดที่สอนมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับแลบที่ให้เราลองเช็คที่บ้านแบบง่ายๆเนี่ยให้ลองเช็คเองนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่การวินิจฉัยไม่ใช่พอเราเช็คแล้วเราบอกเอ้ยเราเป็นปัญหาที่นี่แล้วไปบอกคุณหมอไม่ใช่นะครับเราแค่เป็นการเตือนตัวเองครับเราแค่เป็นการเช็คแบบง่ายๆเฉยๆครับว่าปัญหามันน่าจะอยู่บริเวณไหนเราก็สามารถที่จะต้องรีบให้คุณหมอเขาตรวจประเมินแล้วหาสาเหตุให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปจากทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยนะครับง่ายๆเลยก็คือถ้าคนที่มีอาการมือชาหรือแขนชานะครับแบบเป็นๆหายๆเนี่ยแนะนำว่าให้เราปรับหรือขยับท่าทางบ่อยๆมีการออกกำลังกายแบบทั่วไปเนี่ยมันก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอาการชาลดลงได้นะครับแต่ถ้าเริ่มมีอาการชานานๆเริ่มมีอาการอ่อนแรงหรืออาจจะมีอาการชาร่วมกับมีโรคประจำตัวอยู่อันนี้แนะนำว่าเราควรจะต้องไปตรวจเช็คตรวจละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้รักษาให้เส้นประสาทของเรายังใช้งานแล้วก็อยู่กับเราได้ไปตลอดนะครับอย่ารอให้เส้นประสาทเสียหายถาวรจนกู้กลับไม่ได้นะครับถ้าคุณมีอาการชาคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่ามีอาการชาข้างขวาหรือข้างซ้าย แล้วอาการชาที่ว่ามันมักเป็นตอนกลางวันหรือตอนคืนหรือตอนไหนครับ แล้วกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะเอาคำถามพวกนี้นะครับ มาอธิบายรายละเอียดว่ามันเกิดจากอะไรให้ทราบกันครับ ถ้าท่านชอบสาระสุขภาพแบบสไตล์บัณฑิตกายภาพแบบนี้นะครับ สามารถดูต่อได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ โดยกดที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าสนใจนะครับ และถ้าท่านอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของบัณฑิตกายภาพนะครับ ท่านสามารถกดติดตามพวกเราได้เลยครับ ที่ตรงนี้นะครับ สามารถกดติดตามเราแล้วก็เจอพวกเราได้ตลอดเลยครับ และถ้าอยากให้พวกเราเนี่ยมีความสุขทั้งวันนะครับ ช่วยกดกระดิ่งให้พวกเราหน่อย เราจะยิ้มทุกวันเลยครับ